สวัสดีครับ พบกับช่องพระแท้ไม่รู้ที่นะครับ พระติดเหมามานะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0981282749 หรือสแกน QR Code นะครับ ใช้ไลน์สแกน QR Code นะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 45 นะครับ ก็เป็นพระเหมามานะครับ ก็มาชมรายการแรกกันเลยนะครับ องค์แรกเลยนะครับ เป็นพระสมเด็จหลังยันนะครับ อันนี้เป็นองค์แรกนะครับ เป็นพระสมเด็จ เขาเรียกกันว่าพระสมเด็จสาวหลงนะครับ สมเด็จสาวหลงวัดเพตานะครับ หลังยันนะครับ เป็นหลังยันนี่ครับ หลังยัน3ก็คือมี3ตัวนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ออกปี07นะครับ หลวงปู่ทิมร่วมปลุกเสกนะครับ มีประวัตินะ มีประวัติ เดี๋ยวผมเอาประวัติให้ดูนะ นี่ครับ <coughs> ครับ หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะ เล่นกันหลักพันนะครับ เล่นกันหลักพันนะ บางเว็บก็เล่นพันกว่านะครับ เล่นกันหลายพันนะครับ เท่าที่ผมได้มาแล้วก็เคยได้มานะ แบบนี้เป็นออกแนวคล้ายๆบางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้นะครับ เคยได้บ่อยนะครับ องค์นี้เอา700พร้อมส่งนะครับ พระหลักพันนะครับ เนื้อเก่านะครับ สุดยอดนะครับ สมเด็จสาวหลงนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระสมเด็จ กุวัดดักขนนครับ มีบิ่นมุมนี้นิดนึงนะครับ กุวัดดักขนนนี่เป็นผงหลวงปู่สิกหลวงปู่สุขขออภัยครับ หลวงปู่สุข <laughs> หลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับ สมเด็จ7ชั้นนะครับ เนื้อดีนะครับ เนื้อเก่ายุคเก่านะครับ เป็นพระยุคเก่าราคาเบาๆนะครับ องค์นี้คิด300พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระสมเด็จ 7 ชั้นนะครับ หลังยันนะครับ หลวงปู่ภูนะครับ อันนี้หลวงปู่ภูนะครับ หลวงปู่ภูวัดอินนะครับ คิด350พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระสมเด็จ7ชั้นเหมือนกันนะครับ7ชั้นเนื้อผงน้ำมันนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ องค์นี้แท้ดูง่ายนะครับ คิด500นะครับ พระเล่นหลักพันนะครับ หลวงพ่อกวยนี่พระเล่นหลักพันนะครับ เป็นสมเด็จ7ชั้นนะครับ มีประวัติในหนังสือนะ รายการต่อไปนะครับ อันนี้มีบินมุมตรงนี้นิดนึงนะครับ พระสมเด็จปริสุทธโธนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับ วัดบ้านไร่นะครับ ตรงนี้มีรอยไม่มีผลอะไรนะครับ บินนิดนึงองค์นี้คิด200พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระขุนแผนนะครับ ขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับ ด้านหลังจะปั๊มเป็นขุนแผนพิมพ์เล็กนะครับ เนื้อเก่ามากครับ เดี๋ยวผมซูมเนื้อให้ดูนะครับ ดูเนื้อนะครับ เนื้อเริ่มยุ่ยแล้วครับ มีเม็ดมวลสารต่างๆนะครับ เต็มองค์นะครับ นะครับ เต็มองค์นะครับ องค์นี้คิด300พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระสมเด็จอรหันต์นะครับ พระสมเด็จอรหันต์หลังยันอรหังนะครับ พระสมเด็จอรหังเรียกไม่ค่อยถูกซะแล้ว คมชัดลึกนะครับ พระสมเด็จอรหันต์น่าจะเป็นของปี15นะครับ ออกปีประมาณปี15นะครับ เพราะว่ายังไม่เก่ามากนะครับดูครับ องค์นี้คิด250พร้อมส่งนะครับพระแท้นะครับพระแท้ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระกิ่งนะครับ ยังพอได้เสียงนิดๆนะครับ พระกิ่งองค์นี้ก็มีคนปิดไปแล้วครับ แล้วก็ส่งของไปแล้ว ไม่รับก็ตีกลับมาคืนนะครับองค์นี้ก็ เอามาลงใหม่นะครับ return ใหม่นะครับ มีโค้ดนี่ครับ3ตัวครับ เป็นทรงเครื่องนะครับแต่งทรงเครื่องนะครับ องค์นี้คิด350พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็นพระปิดตานะครับ เนื้อย่นๆนะครับเห็นเนื้อย่นไหมเนื้อย่นข้างๆนะครับ ถ้าเป็นเนื้อเมฆพัดนะครับอันนี้ พระปิดตาสองหน้าเนื้อเมฆพัดหลวงพ่อเดิมนะครับมีรอยประกบข้างนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์เล็กจะเล็กกว่านี้อันนี้องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่เดี๋ยวซูมเนื้อให้ดูนะครับ เนื้อจะออกดำๆนะครับ พอดีว่าไฟมันออกเป็นสีเหลืองๆเนื้อก็เลย ไม่ดำมากนะครับ ปิดทองเก่านะครับองค์นี้คิด300พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็นพระนางพญานะครับ นางพญาพิมพ์ พิษณุโลกครับนางพญาพิษณุโลกพิมพ์เป็นน่าจะเป็นพิมพ์ เทวดาหรือสังกตินี่แหละครับ องค์นี้คิด300พร้อมส่งนะครับผิวหิ้งนะครับเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ ผิวหิ้งครับ300พร้อมส่งนะครับรายการต่อไปนะครับเป็น แหวนนะครับ แหวนนางกวักหลวงพ่อกวยนะครับ ยังไม่ขาดนะครับ พระเหมามานะครับเหมามาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับพี่ๆ FC นะครับ ตัวยันนี่ครับตัวยันจะชัดนะครับ ครับของเลียนแบบตัวยันจะไม่ชัดขนาดนี้นะครับตัวยันจะ เลือนๆไปนะครับ สวยนะครับยังสวยอยู่นะครับผิวยังไม่เปิดนะครับเมตตาค้าขายดีนะครับ ของหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับผมใช้อยู่ทุกวันนะครับ ผมใช้เป็นพระสมเด็จนะครับ อันนี้เป็นนางกวัก นะครับหลวงพ่อปลุกเสกเหมือนกันนะครับ คิด250พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เนื้อว่านเนื้อน่าจะเนื้อว่านผสม ผงใบลานนะครับ ผงใบลานผสมว่านนะครับ อย่าลงกล้องให้ดูนะครับ เพราะว่า นี่ครับมีรอยเหมือนมี มวลสารว่านติดนะครับ ตรงนี้ อันนี้ปิดทองเก่านะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ เป็นพิมพ์ ผมลืมพิมพ์ไปละ จำพิมพ์ไม่ได้นะครับ อันนี้คิด300พร้อมส่งนะครับ มีจานหลังนะครับนี่จานหลังนะครับหลวงปู่บุญนะครับ รายการต่อไปนะครับ นางกวักเนื้อผงน้ำมันนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ วัดโคสิตารามนะครับชัยนาทนะครับ มีบินมุมตรงนี้นิดนึงนะครับ บินมุมแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ไม่ถึงกลางไม่ถึงด้านกลางไม่ถึงด้านศีรษะนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ จะมีนางกวักแบบนี้จะมีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่แบบนี้เล่นเป็นพันนะครับ อันนี้ผมได้พิมพ์ใหญ่มาแต่ว่าบินตรงนี้นะครับ ก็เลยนำมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ คิด200พร้อมส่งนะครับ ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่ปกติต้องเป็นพันนะครับ พิมพ์ใหญ่แบบนี้นะครับ รายการต่อไปนะครับ เปิดคู่เลยครับอันนี้ นี่ก็หลวงพ่อกวยมาปลุกเสกนะครับ พระสันนะครับ พระสัน ออกวัดค้างคาวนะครับ มีลงรักกับไม่ได้ลงรักนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ หลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับ คู่นี้คิด250พร้อมส่งนะครับ ก็วันนี้ก็มี ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มี เอาลงเยอะมากมายนะครับ เพราะบางทีว่า ลงเยอะก็ต้องทำคลิปนานนะครับ ก็เลยทำคลิปสั้นๆ เพื่อให้เพื่อนๆนะ ได้ชมกันนะครับ ได้แบ่งปันกันนะครับ ก็ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0981282749 ครับ หรือสแกน QR Code นะครับ ท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ วันนี้ก็จบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ